เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator ยี่สิบสอง นะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่องน้าป๊อป สามดี นะฮะ แล้ววันนี้นะฮะภารกิจของเรานะฮะเราก็จะมานะฮะ ขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับผมนะฮะ ตรงนี้เลยนะ ก็เราก็อยู่กับเจ้าเดอะโจ๊กเกอร์นะครับผมนะฮะ by ช่างพีทนะครับผมนะ นี่ก็เป็นรถของช่างก๊อตนะฮะ ช่องบอกละเกมเมอร์นะฮะ อันนี้นะ ตกแต่งขึ้นมานะครับผมก็เอามาแปลงเป็น ยี่สิบสอง นะครับผมนะฮะ คันเดิมนี่เป็น สิบเก้า นะครับผมนะเนี่ยมาดูในรูปแบบของ ยี่สิบสอง นี่ก็ดูแบบสวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ สมจริงขึ้นนะครับผมนะฮะ แต่ผมพาดูระบบไฟนะฮะก่อนนะ ก่อนที่เราจะไป ทำงานนะ เรามารีวิวรถก่อนนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็นะฮะเป็น หัว victor นะครับผม ห้าร้อย นะ อ่าเรื่องรุ่นรถผมไม่ค่อย รู้เท่าไหร่นะ ขออภัยด้วยถ้าพูดผิดนะฮะ เป็น Victor นะ น่าจะเป็น victor ห้าร้อย นะครับผมนะฮะ ก็ ตกแต่งมาในสีอ่าฟ้าอ่อนๆนะ นะฮะ สติกเกอร์นี่โหเต็มคันเลยทุกคนนะฮะ อ่ะเรามาสตาร์ทเครื่องฟังเสียงสักหน่อยนะฮะ ได้สามชานิดหน่อยนะฮะ ระบบไฟเขานี่โหสุดยอดเลยนะทุกคนนะฮะ สวยงามนะ แต่ไฟ รู้สึกว่าจ้าไปหน่อยนะ <laughs> แสบตาเลยนะทุกคนนะฮะ อันนี้ขนาดกลางวันนะฮะ โอเครายละเอียดประมาณนี้นะฮะ รถก็ สวยงามนะฮะ แต่ว่า texture บางอันมันติดกันไปหน่อยนะทุกคนนะฮะ มันทำให้ ชิ้นส่วนบางบางอัน texture ออกไม่ครบนะทุกคนนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะ โอเคครับผมเราก็จะใช้เจ้าคันนี้นะฮะซูมิโตโม่นะครับผมนะฮะ คันนี้เลยนะ ในการขุดดินนะ เอส เอช สี่หกศูนย์ นะครับผมนะฮะ เอส ดี นะ อันนี้เป็นตัวยาวนะทุกคนนะฮะ เอส ดี ก็คือจะเป็นยาวนะฮะ อันนี้ก็เป็นรถที่นะป๊อปนะฮะ modify ขึ้นมานะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผม โอเค ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องน้าป๊อป สามดี ด้วยแล้วกันนะครับผมนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมนะ โอเคนะครับผมขุดดินกันเลยนะครับผมนะ เราก็จะเอาดินไปถม ข้างบ้านนะ ก็จะสร้างบ้านเพิ่มนะฮะ ลูกค้าสั่งดินมาประมาณ ห้าสิบคันรถนะครับผมนะ วันนี้เราก็มารับงานนะฮะ โอเค มาเริ่มกันเลย นี่นะฮะ เจ้าซูมิโตโมะคันนี้นะครับผมนะฮะ ก็ไม่ค่อยมีใครเล่นนะ ช่องนี้ช่องเดียวนะครับผม <laughs> ยี่สิบสองนี่ปุ่มจะแตกต่างกันนะฮะ ใครที่ ใช้จอย Xbox นะฮะเล่นยากมากเลยนะทุกคนนะฮะ ต้องใช้จอยธรรมดานะในการเล่นนะฮะ นี่มันต้องกดหลายปุ่มนะทุกคน นี่มัน เหมือนเป็นหินด้วยนะทุกคนนะฮะไม่ใช่ดินนะ หรือว่าผมต้องกดอะไรวะเนี่ย ตักได้ดีครับคันนี้ เดี๋ยวผมพาดูมุมมองภายในนะฮะว่าจะ ดีหรือเปล่านะฮะ พอได้พอได้นะ เดี๋ยวเงยหน้าขึ้นหน่อย พอได้นะทุกคนนะฮะ มีเสียงดังของบุ้งกีด้วยนะฮะเวลาที่เรา ขยับนะ เต็มหรือยังเอ่ย วันนี้มาสองคันนะฮะมาจากช่างเอี่ยวนะฮะคันใหม่นะฮะ แล้วก็เจ้าโจ๊กเกอร์บายช่างพีทนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยตักทีละคันนะ รอบนี้ก็น่าจะเต็มแล้วทุกคนนะฮะ โอ้พอดีเลยนะทุกคน โอเคฮะเดี๋ยวใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวไปไม่ไหวนะทุกคนนะฮะ หืม เกิดอะไรขึ้น อย่าบอกนะฮะไปไม่ไหวนะทุกคน <laughs> แหมเหมือนจะติดนะทุกคนนะฮะ ไหวเปล่าไหวเปล่าลูกพี่ โอ้เหมือนจะไม่ไหวนะ แปลกนะทุกคนนะบรรทุกแบบ เราต้องมันต้องปรับแก้อะไรสักอย่างนะฮะเพราะว่าเวลาใส่อันใหญ่ๆเยอะๆเนี่ย สังเกตว่าวิ่งไม่ได้เลยนะรถนะฮะ โอเคเรานะใส่เยอะไปนะทุกคนนะฮะเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับผมไปเราไปเทกันเลยหนึ่งเที่ยวนะฮะ โอ้โห หนักไม่เบาเลยฮะโยกเยกเลยนะฮะ สามชาเบาๆนะฮะ แหม่ สวยงามครับสมจริงครับคันนี้ มันทุกได้ เลยครึ่งมานิดนึงนะทุกคนนะฮะเพราะว่า เป็นกระบะ กึ่งน้ำเกษตรนะฮะ กระบะสูงนะ เราใส่เยอะก็ ไปไม่ไหวนะทุกคนนะฮะ <laughs> ได้ประมาณเลยครึ่งมาหน่อยนะ ที่เราจะเทก็ ข้างหน้านี่นะฮะไม่ไกลนะข้างหมู่บ้านนะ เย้ยเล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 ย มันทุกหนักนี่เขาไม่ให้ขับไวนะทุกคนนะฮะ แม่มีเหยียบ บังฝุ่นนิดนึงนะทุกคนนะฮะ ทำให้รถเสีย เสียหลักนิดนึงนะฮะเหยียบนะฮะเหยียบบังฝุ่นนะ นี่ต้องแก้ไขเวลาถอยนะเหยียบจริงเลยนะฮะเมื่อกี้ เยอะเฮ้ยหลุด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  มีต่อจอยพวงมาลัยแล้วมีปัญหานิดนึงนะทุกคนนะฮะ เล่นไม่ได้นะไม่รู้เป็นอะไรกันนะผมก็เลย ตอนนี้ก็เล่นคีย์บอร์ดนะฮะ การทรงตัวนี่ เอาไม่ค่อยอยู่นะรถหนักนะธรรมดานะฮะ นี่นะฮะถมดินข้างบ้านนี่เลยนะฮะเขาจะ ตอกเสาเข็มนะ สร้างบ้านเพิ่มนะฮะ ลูกให้หลานนะฮะ <laughs> สวยงามครับคันนี้แต่งได้สวยมากนะฮะ เจ้าโจ๊กเกอร์ของเรานะฮะ นี่ก็ไม่มีหางนะฮะหัวเดี่ยวหัวเดียวนะฮะ โอ้ขออนุญาตซื้อที่ก่อนนะทุกคน อ้าวอยู่ไหนวะเนี่ย หารถไม่เจอนะฮะ ได้เรียบร้อยหนึ่งคันรถนะฮะ เย้ย มันก็บิดกับปอยอย่างงี้นะฮะ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเขารถมาดันเอาโอเค ฮะเที่ยวแรกผ่านไปนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ขับรถยังไงวะเนี่ย เอาละฮะคิวต่อไปก็ พบกับรถช่างเอี่ยวลั่นทุ่งนะครับผมนะฮะ นี่เป็นรถใหม่ของช่างเอี่ยวนะฮะ ก็ยังเป็นคันเดิมนะฮะ รุ่นเดิมหรือเปล่านะน่าจะเป็นรุ่นเดิมนะฮะโอ้ไม่ใช่นะคนละรุ่นนะฮะ นี่ก็แต่งมาในโทนนะฮะ สีน้ำเงินนะฮะลาย นี่เลยนะฮะลายมิชลินนะฮะ ก็วันนี้มารับงานนะฮะ มาช่วยเจ้าโจ๊กเกอร์นะฮะ ก็จะมาเล่นให้ชมสัก หนึ่งเที่ยวแล้วกันนะครับผม ตั้งลำดีๆก่อนลูกพี่ ตรงนี้ไม่ค่อยได้ เย้ย เข้าตรงนี้แล้วกันนะทุกคนนะฮะ โอเคเหมาะนะครับ ดับเครื่องก่อน ตักง่ายนะทุกคนนะฮะยังไม่ถึงเลยนะฮะก็เต็มแล้วนะฮะ <laughs> เนี่ยองศามันน้อยไปนิดนึงนะปรับองศานิดนึงนะฮะ ลงจากรถแล้วนะฮะองศาเพี้ยนเลยนะ สิบห้าได้ไหม เนี่ยบอกมันสุดสโตกของมันนะมันก็จะดังนะฮะ เสียงมุกกี้นะฮะ นี่นะฮะ ตักง่ายตักง่ายนะฮะยี่สิบสอง ก็ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามช่องน้าป๊อปนะฮะฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะจะได้พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ ก็จะลงคลิปเกือบทุกวันนะทุกคนนะฮะ ก็จะมีมอดขายเหมือนเดิมนะฮะใครที่สนใจนะฮะมอดรถเกี่ยวข้าวนะฮะ ก็ สามารถทักทายที่เพจล่างคลิปได้เลยนะฮะ ผมดูก่อนว่า มันเต็มหรือยังนะฮะเอาแค่ครึ่งนะฮะเต็มเยอะไม่ได้นะ อีกสองแล้วกันนะสองบุงกีนะฮะกำลังพอดีนะฮะ ใส่เยอะนี่ต้องถ่ายทิ้งอย่างเดียวฮะ ไปไม่ได้ <laughs> เริ่มจะคล่องแล้วนะฮะ เย้ย นี่น่าจะพลาดนะทุกคนนะไม่ลงไม่ลง นั่นไงว่าแล้วเชียว รถมันไหลด้วยนะทุกคน นี่กะระยะดีๆนะ เอฟเฟกต์ของดินยังไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะ เย้ย โอเคครับผม เอาประมาณนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะไปไม่ได้นะ คันนี้ modify โดยนะฮะเสียไม้ของเรานะฮะคันนี้ เอาไงไงลูกพี่ไม่ได้วะ เดี๋ยวต้องช่วยดันหน่อยแล้วกันนะฮะ น่าจะทำมาแบบถ้ามันไม่ลงร่องนี่ ให้เทไม่ได้ไปเลยเนาะ ไม่งั้นมันร่วง ใส่ข้างรถนะฮะ <laughs> เย้เฮ้ยลูกพี่ ได้ไหม ไม่ได้นะทุกคน ผมต้องตัก ข้างรถออก ลองดูลองดู ได้อยู่นะฮะ โอเคน่าจะได้นะฮะทุกคน ไปไปขยับแล้วขยับแล้ว เนี่ยทุลักทุเลนะทุกคน เอาละครับไปกันเลยนะครับผม ก็ได้ประมาณ ครึ่งหนึ่งนะ นะฮะใส่เต็มนี่วิ่งไม่ได้เลยทุกคน ไอ้ช่างเอี่ยวลั่นทุ่งครับคันนี้ เป็นรถใหม่นะฮะ เครื่องแรงๆเลยทีเดียวนะฮะนี่เป็นไงโยกเยกโยกเยก ดินนี่ เป็นหินนะทุกคนหนักมากเลยนะฮะ เนี่ยระบบไฟนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ล้อหน้าจมเลยนะ เนี่ยฟ้ายี่สิบสองนี่สวยงามเลยทีเดียวทุกคนนะฮะ อ่ะวิ่งให้ดูคนละเที่ยวแล้วกันวันนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะฮะหนึ่งหนึ่งกำลังใจเท่ากับหนึ่งไลค์นะหนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะทุกคนนะ <laughs> ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมอ่าไปไปไป หน้าจมเลยนะ แม่ เสียงรถนี่ขาดขาดให้หายนะทุกคนนะฮะ เวลาเหยียบ นี่ไฟใต้เครื่องนะฮะสวยงามนะครับผม เบรกไหลเลยนะ <laughs> ช่วงนี้ก็เล่นขนดินบ่อยนะฮะเพราะว่ากำลังเห่อรถแมคโครนะฮะเพิ่งขับเป็นนะทุกคนนะฮะ <laughs> ก็ฤดูนี้ก็ฤดูตักดินนะทุกคนเนาะ นะฮะหน้าแล้งนะทุกคนนะแถวภาคอีสานก็จะมีการ ลอกนานะทุกคนนะฮะก็เอาดินไป ขายไปถมนะฮะ โอเค ใส่เลย นี่มีท้ายตบมีท้ายตบนะฮะ เสียงมันขาดขาดหายหายนะ โอเคครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องน้าป๊อปด้วยแล้วกันฮะเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมนะฮะคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะฮะอยากชมแบบไหนนะฮะ โอเคคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ